มีชื่อว่าระบบดับเพลิง Water Mist ราคา 79 ล้าน เนื่องจากว่าประกันสังคมเนี่ยนะนางทำ Data Center เป็นของตัวเองเว้ย ก็เลยต้องมีระบบดับเพลิงเพื่อป้องกันเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุไฟไหม้ให้กับ Data Center โครงการนี้นะคะชงเข้ามาจากสำนักงานประกันสังคมโดยอ้างว่าระบบเก่าเนี่ยมันใช้มา 10 ปีแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ซึ่งถ้าไปดูในรายละเอียดความเป็นจริงแล้วนะคะไอ้ระบบเดิมที่ใช้อยู่เนี่ยอายุการใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ปี ดังนั้นถึงแม้ว่าจะใช้มา 10 ปีแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเปลี่ยน แล้วก็อ้างเอกสารฉบับหนึ่งจากบริษัทผู้ผลิตที่บอกว่าสารเคมีที่ชื่อว่า Novex NOVEC 1230 กำลังจะ end of life หรือว่าบริษัทเนี่ยจะไม่ขายสารเคมีนี้แล้ว ประกันสังคมก็เอาเอกสารเนี้ยมาอ้างกับบอร์ดว่าเนี่ยบริษัทเขาบอกว่าสารเคมีนี้เนี่ยจะไม่ขายแล้ว ดังนั้นเนี่ยคะเราต้องทำระบบใหม่ มันเหมือนอะไรทุกคนถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะ เหมือน น้ำยาแอร์ในรถยนต์ของคุณหมด สิ่งที่คุณควรจะทำคืออะไร คือคุณต้องเติมน้ำยาแอร์หรือว่าเปลี่ยนน้ำยาแอร์ยี่ห้อใหม่ ถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่ประกันสังคมเลือกก็คือ กูซื้อรถใหม่เลย ปึ้ง จากการตรวจสอบไอสารเคมีโนแวค1230เนี่ย ถ้าทุกคนลอง search ดูอ่ะ มันยังมีขายอยู่ในบริษัทอื่นๆ หรือถึงแม้ว่าไอสารเคมีตัวนี้มันหมดนะคะ สามารถที่จะใช้สารเคมีตัวอื่นมาทดแทนได้ ในการพิจารณาเนี่ย สสพรรคเพื่อไทย เปิดไมค์พูดว่าผมเนี่ยลอง search ดูเร็วๆเนี่ย5นาที10นาที ผมยังเจอเลยว่ามันมีขายอยู่ แล้วทำไมสำนักงานประกันสังคมเนี่ยถึงหาไม่เจอเวลาที่บริษัทผู้ผลิตเขาจะเลิกขายอะไรอ่ะเขาจะไม่อยู่ดีมาบอกว่าเฮ้ยเลิกขายแล้วนะ แต่เขาจะมาพร้อมกับว่าจะเลิกขายอันนี้แล้ว แต่ว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่แนะนำทำไมประกันสังคมถึงไม่ได้รับคำแนะนำอะไรเหล่านี้ และตั้งข้อสังเกตว่าไอการตั้งโครงการมาทำใหม่เนี่ยคือมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุกรรมาธิการท่านอื่นก็เลยถามว่าสำนักงานประกันสังคมเคยศึกษาเปรียบเทียบสารเคมีชนิดนี้ว่ามีขายในบริษัทอื่นไหมหรือสำนักงานประกันสังคมตอบว่าไม่เคย ประเด็นก็คือปีนี้เนี่ยยังไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างเลย แต่ตั้งงบผูกพันเอาไว้สำหรับปี 69 แล้ว ก็คือยังไง แปลว่ามั่นใจมากว่าโครงการนี้จะต้องทำยังไงจะเอาให้ได้ ถามกันไปถามกันมามันก็ชัดเจนแล้วว่าไอโครงการ Water Mist 79 ล้านเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรเลย ระบบเก่าก็ยังใช้ได้เราก็เลยถามสำนักงานประกันสังคมว่ายังยืนยันอยู่ไหมว่าจะทำและถ้าจะยกเลิกโครงการนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงสำนักงานประกันสังคมตอบว่าประกาศหาผู้รับเหมาไปแล้ว ดิฉันก็เลยถามกรมบัญชีกลางว่ากรมบัญชีกลางคะหาผู้รับเหมาไปแล้ว ยกเลิกไม่ได้เลยหรือมันมีระเบียบอะไรที่ขวางกั้นในการยกเลิกโครงการหรือไม่กรมบัญชีกลางเปิดไมค์ตอบปึ้งสามารถยกเลิกได้ มันเป็นอำนาจทางปกครองของสำนักงานประกันสังคมสามารถที่จะตัดสินใจได้เลย กรรมาธิการติดตามงบก็เลยตั้งข้อสังเกตส่งกลับไปที่บอร์ดให้บอร์ดทบทวนไอโครงการนี้ใหม่ เพราะว่าบอร์ดใหญ่เนี่ยตอนแรกที่อนุมัติโครงการนี้มา ก็เพราะว่าสำนักงานประกันสังคมอนุไอทีเนี่ยไปโกหกหรือให้ข้อมูลที่บิดเบือนบอร์ดว่าไอสารเคมีชนิดนี้เนี่ยมันจะไม่ผลิตแล้วทั้งที่คือหาซื้อที่อื่นมันก็ยังมีอยู่ ซึ่งดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวดิฉันและผู้ประกันตน 24 ล้านคนนะคะ ปีหน้า อย่าให้ได้เห็นอีโครงการนี้นะคะโผล่มาในงบประมาณอีก ไม่ว่าจะเป็นตั้งใหม่หรือผูกพัน ถ้าเห็นอีกเจอกันที่